อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม G9gamer ไม่ใช่ skin แก๊กนะครับ skin แก๊กนี้ที่ผมเอามาโชว์นะครับ มันเป็น skin ที่ผมได้รับในวันแรกที่เปิด กิจกรรมเลยนะครับผมวันแรกนะครับเห็น ใครๆก็บอกว่ามันเป็น bug ของเกมนะครับ คือเหรียญเนี่ยครับ เล่นได้ไม่จำกัดนะครับ คือเราเล่นกี่ตากี่ตามันก็จะแจกจำนวนนั้นนะครับ1ตานะครับ มันจะแจกจำนวน2เหรียญนะครับ และเอาสะสมนะครับเหรียญนี้แลกให้ครบ 21 เหรียญเพื่อไปแลก skin แก๊กมานะครับผม
Okay.
และพอมาวันที่2นะครับของกิจกรรมนะครับ ทางเกมนะครับได้ทำการแก้บั๊กนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเล่นได้วันหนึ่งนะครับ ได้ประมาณ3เหรียญนะครับ ประมาณ3เหรียญนั่นเองนะครับ ผิดถูกยังไงนะครับ คนที่เข้าใจนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อบอกต่อเพื่อนๆที่เข้ารับชมคลิปต่อไปนะครับ ส่วนกิจกรรมแจก skin ของ rov นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 สิงหานี้นะครับ เป็นต้นไปถึงวันที่ 8 กันยาเดือนหน้านะครับผม
Okay.
ในกิจกรรมของ rov นี้นะครับ มันเป็นกิจกรรมรับ skin ฟรีนะครับ ย้ำนะครับว่าฟรีนะครับ ไม่ต้องลุ้นรับนะครับ คือเพื่อนๆสามารถรับได้เลยนะครับ เพียงทำตามกติกาของทางเกมนะครับ ที่วางไว้นะครับ ทางเกมนะครับนำ skin ทั้งหมด 19 skin นะครับ รับ 1 skin จาก 19 skin ฟรีนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าฟรีนะครับ ใน 19 skin ที่รับฟรีนี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีหรือยังไม่มีนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับว่า 19 skin นี้นะครับ ทางเกมได้จัด skin อะไรกันมาบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องมาอยู่หน้าเกมนะครับ คือหน้าแรกของเกมนะครับ ก็คือหน้านี้นะครับ และเพื่อนๆกดไปยังคำว่ากิจกรรมนะครับ และเพื่อนๆมองไปยังทางซ้ายมือนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปคำว่าต่อแถวเช็คชื่อนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ skin ทั้งหมด 19 skin นะครับ
Okay.
เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆมี skin ไหนและยังไม่มี skin ไหนนะครับ สามารถกดรับได้เลยนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมันมีนะครับ ว่าเพื่อนๆต้องทำยังไงถึงจะได้รับ skin นะครับ ผมอยากรู้นะครับว่าเพื่อนๆรับ skin ฮีโร่ตัวไหนกันบ้างนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเผื่อจะตรงใจกับของของผมนะครับ ว่าเพื่อนๆเลือกรับ skin ฮีโร่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับ skin และก็เงื่อนไขในการรับ skin พร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า
Okay.
ยากง่ายหรือเปล่านะครับ เงื่อนไขในการรับสกินของเราก็คือล็อกอินสะสมครบ 10 วันนั่นเองนะครับ ก็คือเพื่อนๆล็อกอินนะครับให้ครบจำนวน 10 วันนะครับ และเพื่อนๆจะสามารถรับสกินได้ 1 สกินนะครับจาก 19 สกินนะครับ และในการล็อกอินวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 นะครับ ทางเกมก็ยังมีไอเทมมากมายให้เราได้รับนะครับ การล็อกอินวันที่ 1 นะครับ เพื่อนๆจะได้ชิ้นส่วน rune ทั้งหมด 300 ชิ้นนะครับ ล็อกอินวันที่ 2 นะครับ เพื่อนๆจะได้กล่องชิ้นส่วนสกินนะครับจำนวน 10 กล่องนะครับ
Okay.
ล็อกอินวันที่ 3 นะครับ เพื่อนๆจะได้คัมภีร์ทั่วไปนะครับจำนวน 10 คัมภีร์นะครับ ล็อกอินวันที่ 4 นะครับ เพื่อนๆจะได้กล่องชิ้นส่วนฮีโร่นะครับจำนวน 5 กล่องนะครับ ล็อกอินวันที่ 5 นะครับ เพื่อนๆจะได้รับตาเชิญเลือกฮีโร่เช่านะครับ 1 ใบนะครับ ล็อกอินวันที่ 6 นะครับ เพื่อนๆจะได้รับชิ้นส่วน rune นะครับ 300 ชิ้นนะครับ ล็อกอินวันที่ 7 นะครับ เพื่อนๆจะได้รับคัมภีร์ทั่วไปนะครับจำนวน 10 คัมภีร์นะครับ ล็อกอินวันที่ 8 นะครับ เพื่อนๆจะได้รับคัมภีร์ขั้นสูงนะครับจำนวน 5 ใบนะครับ
Okay.
ล็อกอินวันที่ 9 นะครับ เพื่อนๆจะได้รับชิ้นส่วน rune ทั้งหมด 3,000 ชิ้นนะครับ และการล็อกอินวันสุดท้ายวันที่ 10 นะครับ เพื่อนๆจะได้รับกล่องสกิน 100% นะครับ จาก 19 สกินนะครับ รับ 1 สกินจาก 19 สกินนะครับ นี่ก็คือรายชื่อของสกินฮีโร่ต่างๆนะครับจำนวน 19 สกินนะครับ นี่ก็คือเงื่อนไขทั้งหมดในการรับสกินนะครับ ผมได้อธิบายไปอย่างละเอียดนะครับว่าในแต่ละวันนะครับ เพื่อนๆจะได้รับอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆรับชมวิดีโอจนจบนะครับ และจะได้รู้นะครับว่าเราจะรับยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด
Okay.
แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ไว้สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคอมเมนต์ทุกๆคนนะครับ ที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดยังไงนะครับ อยากให้ผมทำคลิปวิดีโอแนวไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อยากให้ผมแจกสกิน อยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอผมใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และคนไหนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของผมอยู่แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ เราจะไปสู่ 4,000 Subscribe ด้วยกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจำนวนไลค์ 500 ไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมพลาดนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ